คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนสำหรับใครที่หมอยยังไม่ขึ้นมึงปิดไปเลย
สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่องป๋าจอร์สพารวยกันอีกแล้วนะฮะกับเกม Raider Janes นะฮะ เหมือนเดิมนะครับผมเล่นตาละสี่บาทจากต้นทุนหนึ่งร้อยบาทนะฮะ โอเคครับมากันเลยครับไปครับไปครับป๋าบัวครับผมกดรัวๆเลยครับกดรัวๆเลยฮะ เดี๋ยวก่อนครับมัมมี่ครับมัมมี่มัมมี่สามนะครับได้ free spin ตั้งแต่แรกเลยนะทุกคน มาแล้วครับสิบ free spin ตั้งแต่เริ่มคลิปเลยโอ้โหถือว่าใช้ได้เลยนะเนี่ย ก็อย่างที่เรารู้กันนะฮะ เมื่อเราได้ free spin แล้วเนี่ย ตัวคูณจะคูณเรื่อยๆนะครับแต่เดี๋ยวก่อนไอสัตว์ ฮัลโหลไอ้เหี้ยเดี๋ยว มึงเล่นอะไรอยู่เนี่ย ไอสัตว์ <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เออ เออ ไม่มีอะไรจะพูด สิบ free spin ได้มาทั้งหมด หนึ่งจุดหก บาท ไอชิบหาย เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้วันนี้เปิดมาแบบ นึกว่าจะสวยงาม จะออกมาแบบโอ้โห น่าเสียดายจริงๆยังไง ยังไงพ่อหนุ่มกูกูหมดความตื่นเต้นแล้ว เมื่อกี้มึงทำกูหมดความตื่นเต้นหมดแล้วเนี่ย โอ้โหสิบ free spin ได้หนึ่งบาทเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ย จัดว่าแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงอะ โอเคถือว่าวันนี้เป็นวันสวยของป๋านะสวยแบบสวยสัสๆอะ เพราะงั้นวันนี้ป๋าอาจจะแบบ ป๋าขอไม่เยอะแล้วกันวันนี้ ป๋าขอแบบสองสามร้อยแล้วกันเพราะว่าแบบไอ้เหี้ยวันนี้ดวงตกว่ะ เห็นใช่ไหมสิบ free spin ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยทุกคน เพราะงั้นวันนี้แบบเฮ้ยเหี้ยวันนี้ต้องเบาๆหน่อยละ อ่าใช่อีกอย่างหนึ่งนะต้องเช็คดวงด้วยว่าแบบวันนี้มันได้ไม่ได้วันนี้ป๋าดูวะเออ วันนี้แม่งน่าจะไม่ไม่แจกเงินเรานะตอนเนี้ย เพราะงั้นวันนี้ก็ต้องแบบเล่นแบบเอ้ยเราไม่ต้องเอาเยอะแล้วกันเราเล่นแบบพอดีพอดีดีกว่าเชื่อป๋านะเชื่อป๋าบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยดวงนี่สมถุยมาก ถือว่าช่างมันรอบต่อไปเนี่ย มันต้องดีกับวันนี้วันนี้ป๋าเล่นแบบชิลๆเบาๆแล้ว ดูทรงแล้วมันไม่น่ารอดวันนี้ อ่าโอเคครับมาแล้วครับ เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วยังหนึ่งร้อยสิบบาทอยู่เลยนะทุกคนดูดิ เด็กๆหนูๆเด็กๆหนูๆว่าไงอ่ะวันนี้ดวงป๋ามันโคตรแย่เออ โอเคต่อครับต่อครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทแล้วนะ เพิ่งได้กำไรมาสามสิบนะทุกคนแล้วก็เหลือร้อยยี่สิบหกบาท แล้วก็เด้งขึ้นมาหนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทเพราะน้องเจนมาไหลมาเทมาไม่หยุดไม่หย่อนนะอ่า ยี่สิบสี่บาทในตาเดียวร้อยห้าสิบบาทแล้วเอ๊ะหรือป๋าควรจะเล่นต่อดีนะ ดวงมันตกเพื่อให้มันขึ้นไม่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 ป๋าไม่ไว้ใจป๋าจะค่อยๆเล่น วันนี้ป๋าไม่มั่นใจ ถ้าเรารู้ตัวเราไม่มั่นใจอ่ะเราก็ไม่ไม่ควรจะฝืนนะเนาะไม่ไหวอย่าฝืนอ่ะ you know อ่าโอเคครับต่อครับผม ตอนนี้หนึ่งร้อยสี่สิบสองบาทนะ ได้กำไรมาสี่สิบบาทเองนะครับอย่างน้อยก็กินข้าวมันไก่ข้างหน้าปากซอยได้นะเด็กๆหนูๆ อ่ามาครับมาครับมาครับโอเค ไปต่อครับป๋าบวกนะ อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าแล้วนะครับผมเนี่ย หรือคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกที่ป๋าล้มละลายโชว์เด็กๆหนูๆเนี่ย ไอ้ไม่ได้เลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่งั้นไม่ใช่ป๋าจอสหรอกบอกเลยป๋าจอสนี่ต้องไม่ล้มละลายโชว์นะแต่ถ้าพลาดล้มละลายมาก็จะได้เห็นแน่นอนนะแค่มันยังไม่ถึงเวลาของป๋าจอส อ่าโอเคครับผม อ่าครับยังวิ่งอยู่ไม่เกินสองร้อยนะบาทนะครับยังอยู่ที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบอยู่เลยนะครับ อ่าก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วเอาจริงมันก็เหมือนเกมก่อนๆแหละแต่ตานี้ใจแบบใจไม่ค่อยสู้อ่ะเออ ไม่ไหวอย่าฝืนนะคลิปนี้โอเคไม่ไหวอย่าเปิดนะ โอเคครับตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดบาทแล้วนะ หนึ่งร้อยสี่บาทหนึ่งร้อยหกบาทอ่า ดวงแม่งไม่สมพงเลยวันนี้เนี่ย หรือว่าป่านอกใจน้องเจนไปเล่นเกมอื่นมา แล้วไงอ่ะไม่จำเป็นต้องมีเจนคนเดียววะวะ เออ ก็ต้องมีแวะไปเล่นเกมอื่นบ้างอะไรบ้างมันสีสันของชีวิตเออ อ่าครับเก้าสิบบาทแล้วนะ อ่าครับ free spin จะมาหรือเปล่าครับมัมมี่ไม่ออกอีกแล้วนะโอ้ย อ่าฮะใจเต้นมาแล้ว และมัมมี่ก็ยังไม่ออกนะครับแล้วก็จะมาอีกแล้ว แล้วก็ลงมาอีกสองตัว ไม่ออกอีกแล้วนะโอ้โห น่าเสียดายจริงๆเลยนะครับ อ่าครับไปต่อครับไปต่อนะครับผม เจ็ดสิบเจ็ดบาทนะครับ ยังแค้นไม่หายเลยสิบ free spin ได้บาทเดียว อะไรวะ หรือก่อนหน้านี้ ทางเว็บเห็นว่าป๋าเล่นแล้วได้เยอะแม่งเลยแบบเริ่มไม่ให้ป๋าเล่นได้เยอะขึ้นแล้ว ล็อกไอดีวะเนี่ยไม่น่าจะล็อกหรอกเกมพวกนี้มันขึ้นอยู่กับดวง ขึ้นอยู่กับจังหวะว่า rate เขาปล่อยเขาหรือเขาไม่ปล่อยนะ อย่างวันเนี้ยดูทรงแล้วไม่น่าปล่อยถ้ามันได้มาสักระยะหนึ่งป๋าหยุดเลย มันจะขึ้นมาให้เราอยากเล่นต่อเว้ยซึ่งพอถึงตรงนั้นน่ะเราต้องหยุด อ่าครับพอบ่นหน่อยขึ้นมาแล้วสองร้อยบาทนะครับผมโอ้โหไม่ต้องให้บ่นเนี่ยต้องให้บ่น อ่ามาแล้วสามร้อยแน่บ่นแล้วมาใหญ่เลยนะ big win ครับผม big win big win ของเราอยู่ที่ อยู่ที่ อยู่ที่ จะขึ้น mega ไหม mega win mega win นะครับ ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท และไปจบที่ จบที่เท่าไหร่ จบที่ super mega win ต่อนะครับ โอ้โห ป๋าไม่ได้มอง สองร้อยหกสิบสาม บาทในตาเดียวนะครับวู้ฮู้ ถือว่าทดแทนจากไอ้สิบ free spin ที่ป๋าว่าเอาไปเมื่อต้นต้นคลิปแล้วกันนะอ่า แน่นอนว่าต้องกดต่อนะป๋าบวกต่อนะ บอกเลยเด็กๆหนูๆพอด่าน้องเจนแล้วแบบน้องเจนแจกว่ะ ยังไงก็แบบต้องขอดูรูปเกมหน่อย ขอบวกต่อกันนะ ยังไงแม่งก็ต้องได้ทั้งหน่อยวะ อ่าเนี่ยแหละเริ่มมาเรื่อยๆแล้วนะ ค่อยๆขึ้นนะผมค่อยๆขึ้นนะ โอเคนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่สามร้อยหกบาทนะ มาคูณสองคูณสี่เป็นสามร้อยสิบเอ็ดบาทนะครับผม ไอ้มันต้องมาเว้ย จริงๆอ่ะหยุดได้แล้วนะ แต่ป๋าอยากพิอยากแบบรู้สึกว่าแบบเซนส์บางอย่างมันบอกให้ป๋าไปต่ออีกสักนิดเดียวแค่นิดเดียวพอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหลือสองร้อยเก้าสิบแล้วใช่ไหม ขอแบบขอ big win อีกสักรอบหนึ่งหรือไม่ก็แบบอะไรก็ได้อีกสักก้อนหนึ่งอ่ะแล้วเดี๋ยวป๋าหยุดเลย อ่ามานะครับผม สองร้อยแปดสิบบาทนะ ตอนนี้ไม่คาดหวัง free spin แล้ว ขอแบบขอแค่ big win อีกสักก้อนเดียวแล้วป๋าหยุดดีกว่าเพราะว่าแบบใจคอเริ่มไม่ดีนะ เนี่ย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 พอใจคอไม่ดีดู อ่ะถ้าถึงถ้าลดเหลือสองร้อยป๋าเลิก จริงจัง ถ้าเหลือสองร้อยปุ๊บป๋าเลิกเลยแปลว่าวันนี้แม่งไม่ได้ละ อ่ะเดี๋ยวคอยดูนะป๋าบอกป๋าจะเลิกใช่ไหมเราดูนะเราดู ดูมัน ดูมันทำ ดูมัน พอกูบอกจะเลิกเท่านั้นแหละอ่า มาละคูณห้านะครับ สามร้อยแปดสิบแปดนะอ่ะถึงเวลาต้องหยุดแล้วอ้าวโหพอบอกต้องหยุดปุ๊บ big win มาแล้วครับผม big win นะครับจากตาเมื่อกี้นะ ได้เท่าไหร่ครับได้เท่าไหร่ ได้ทั้งหมด ทั้งหมดทั้งเส้น อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทแปดสิบสตางค์นะครับโอ้โห ก็ ดวงตกต้องหยุดไม่ไหวก็พักพอก่อน ถือว่าจบคลิปนี้สั้นๆเลยนะกันนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องป๋าจอร์สพารวยถ้าอยากเล่นเกมเดียวเว็บเดียวกับป๋าก็ตามที่ ไลน์ แอดด้านล่างที่เว็บ ufa ศูนย์เก้าหก คลิปต่อไปป๋าจะเล่นเกมอะไรนั้นก็ติดตามกันได้เลยคลิปนี้ดวงหมดจริงๆครับไว้เจอกัน <laughs>
One, two, three, four.